เพราะฉะนั้นก็ เตือนกันไว้นะครับให้ถ้ามีตัวใดถูกใจนำไปเล่นไปเสี่ยงโชคเบิ่งกะ ให้มีสตินะครับเนาะอ่ะให้เล่นแบบมีสติ แต่บ่จำเป็นก็บ่อยากให้ไปเล่นหวยใต้ดินครับผม เพราะว่าหวยใต้ดินกันถูกหลายก็โกงกัน <laughs> ที่สำคัญก็มีแตะเรียกอันจ่ายเครื่องเนาะครับเนาะ <laughs> บ่แน่นอนครับผมอ่ะอยู่กับดุลพินิจพิจารณาของใบของมันครับผมอ่ะ ทางช่องเฮาได้นำตัวเลขมาฝากพ่อใหญ่แม่ผู้ลงไปปากคือเก่าครับผม บ่ว่าจะเป็นหวยรัฐบาลหรือหวยลาวเนาะครับเนาะทางช่องเฮาก็นำเสนอทุกคลิปทุกงวดครับผมเดี๋ยวมีมีวิดีโอสั้นคลิปสั้น วิดีโอ short คือหมายถึงคัดออกจากคลิปใหญ่ครับผม ไป ให้รับชมติดตามกันนำครับผมอ่ะว่ากันไปถูกใจตัวใดก็สามารถนำไป ประกอบการเสี่ยงโชคได้ครับผมทดลองนะครับเนาะ อ่ะ ทีนี้ก็ ชุดเลขบนครับผมชุดสองตัวบน มีตัวใดเนี่ยให้ลองนำไปพิจารณาบ้างครับผม คู่แรกครับผม สี่หก หกศูนย์ หกสาม สองสี่ เก้า เจ็ด ถูกใจตัวใดก็อย่าลองอย่าลืมกลับนำได้เลยครับบ่แน่นอนครับผม อาจจะมีไปมีมามีกลับ บางที่เราบ่สามารถจะไปเดาใจกองฉลากเพิ่นว่ารัฐบาลเพิ่นจะเอาตัวใดมาออกเอาเหตุการณ์ใดมาออกนะครับเนาะ อ่ะ ว่ากันไปครับผมนี่คือ แนวทาง ชุดเลขบน ของแนวทางหวยรัฐบาลงวดสิบหกกรกฎาคม ที่สิมาถึงครับผม คือวันอาทิตย์นะครับเนาะอ่ะมาลุ้นกันเบิ่งว่าสถิติหวยวันอาทิตย์ออกตัวใด ออกแบบใดมาลุ้นกันครับ ทีนี้ก็มา มีเลขสามตัวไว้ให้ครับผมบอกว่าจะเป็นตรงเป็นตดอยู่กับดุลพินิจนะครับเนาะชุดสามตัวตดครับผมมีตัวใดเนี่ย มีให้สามชุดนะครับผม ลองนำไปพิจารณาเบิ่งครับผม ห้า เจ็ดเก้า สามเก้าห้า แล้วก็ สามหกศูนย์ครับผม นี่คือชุดสามตัวตดให้ลองนำไปพิจารณาเบิ่งครับผม สำหรับหวยรัฐบาลงวดวันที่สิบหกที่สิมาถึงเนาะครับนะวันอาทิตย์ครับผม สำหรับหวยล่าง สำหรับแนวทางหวยล่าง ชุดเลขล่างนะครับเนาะ เลขเข้าส่วนใหญ่จะเข้าอยู่อยู่เลขล่างครับผมส่วนใหญ่เนาะบางครั้งบางบางคลิปผมจะเอาชุดเลขล่างมาไว้บนบางที่ผมเอาชุดเลขบนมาไว้ล่าง คือสลับครับผม เพราะว่านานๆที่บางที่มันเอาชุดล่างไปออกบนบางที่เอาชุดบนมาออกล่าง เลยได้คำนวณออกมาแล้วก็ลองว่าบางครั้งเอาชุดที่เฮาสิไว้ล่างนี่ดันมาเฮ็ดไปบน แล้วเอาชุดเลขบนเนี่ยมาไว้ล่าง นะครับเนาะอันนี้คือสถิติหรือประสบการณ์ที่ผ่านมาทดลองครับผมแต่ว่าสูตรคำนวณก็คือเหมือนเดิมทุกอย่างครับผม คำนวณตามสูตรวันที่ออกนะครับเนาะออกวันไหนเอาตัวเลขตัววันนั้นมา ลอง จับคำนวณกับวันเดือนปีเกิดเบิ่งครับผม วันเดือนปีที่เคยออกและสถิติเก่ามา กันเบิ่งครับผม ตามสูตรแล้วก็นำเสนอมาแบบออกมาแบบใดก็เสนอแบบนั้นครับผม เข้าได้ผิดได้ถูกได้ หรือว่าบ่ถูกก็ได้ครับผมเพราะว่าบ่มีผู้ใดรู้ได้เนาะครับเนาะนี่คือแนวทางหวยรัฐบาล เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นครับผมเชื่อได้ก็เชื่อเนาะครับเนาะ เข้าได้ผิดได้ บ่มีใครว่าหยังกันครับผม สำหรับเลขล่าง ชุดเลขล่างมีตัวใดแน่ครับผม เจ็ดหนึ่ง ศูนย์ เก้า แปดเจ็ด หก เก้าแล้วก็ หนึ่งห้าครับผม ลอง ลุ้นกันเบิ่งครับผม ว่ารัฐบาลวันนี้เพิ่นจะเอาตัวใดมาออกเฮาทำคลิปออกมาก่อนก่อนเพิ่นจะเอาหวยออกมาเนาะครับเนาะ มาเฮาจะเดาใจเพิ่นถูกหรือเพิ่นจะเดาใจเฮาถูกใจตรงกันบ่ครับผมมารอลุ้นกันสำหรับแนวทางหวยรัฐบาล งวดวันอาทิตย์ที่สิบหกเดือนกรกฎาคมเนาะครับเนาะ อ่ะ ที่นี่ก็สำหรับชุดเลขวิ่ง สามารถนำไปเสี่ยงโชคได้ทั้งบนทั้งล่างครับผมเลขวิ่งสามารถจับไปประกอบกันได้หมดครับผมอยู่ในนี้ มีตัวใดเนี่ยให้ลองนำไปพิจารณาบ้างครับผมสำหรับเลขวิ่งบนล่างครับผม มีไว้ให้สองตัวครับผม เก้าหนึ่งครับผมอ่ะ มาลุ้นกันเบิ่งว่า รัฐบาลเพิ่นจะเอาตัวใดบอกเราจะ คำนวณถูกบ่เนาะครับเนาะ ส่วนเลขเป่า ขอลงไว้ที่ สี่สี่นะครับเนาะอ่ะ นี่คือเลขเป่าอ่ะมารอลุ้นกันครับผม สี่สี่สองสองครับผมเลขเป่าอ่ะ ติดก้นติดซอยหอยตามมาล่อมครับผมที่นี่ก็จะเป็นความคิดเห็นของทางช่องเฮาเนาะครับเนาะสำหรับวันอาทิตย์ที่สิบหกครับผมสำหรับชุดสองตัวบน ทางช่องเฮาจะ วงกลมให้ครับผมหรือคัดให้เหลือหน่อยตัวนี่คือความคิดเห็นความชื่นชอบส่วนตัวเนาะครับเนาะของทางช่องเฮา สมาชิกพอยังไม่เห็นต่างกับบ่เป็นอย่างครับผม สำหรับแนวทางหวยรัฐบาลงวดที่สิมาถึงครับผม ทางช่องเฮาขอวงไว้ใจมากนะครับเนาะ หกศูนย์ครับผม สองสี่ เก้าเจ็ดครับผม ส่วนจุดสามตัวตดนี่ สิมักคือกันหรือบ่มักจังไดครับผมว่ากันไปนะครับเนาะเอา สามหกศูนย์ครับผม ขอติ๊กไว้นี่นำนะครับอ่ะพิเศษนิดนึงห้าเจ็ดเก้าอ่ะ ติ๊กกันไว้นี่แต่วงกลมไว้นี่แต่ว่าตัวนี้ติ๊กไว้พี่คือพิเศษครับผม อ่ะ สำหรับชุดเลขล่างขอวงไว้ที่ ขอติดเลขวิ่งแล้วครับเนาะ ติดเลขวิ่งบ้างบ่ติดเลขวิ่งบ้างครับผม หกเก้า แล้วก็ แปดเจ็ดครับผมอ่ะ นี่คือแนวทางของรัฐบาลงวดวันอาทิตย์ที่สิบหกเดือนกรกฎาคมที่สิมาถึงครับผมสำหรับ แนวทางของหวยรัฐบาล ถ้าเป็นไปได้ค่ะมีตัวใดถูกใจก็ขอให้ นำไปเสี่ยงโชคกับ หวยรัฐบาลลอตเตอรี่นะครับเนาะอ่าใต้ดินก็คือว่านั่นแหละอยากโกงกันแน่อยากมีแต่ตัวอันครับผมแต่หาซื้อไว้แต่เนิ่นๆนะครับนะถ้ามีตัวใดถูกใจตรงใจหรือบ่มักก็เลื่อนผ่านได้ครับผมสำหรับคลิปหวยก็บ่ ผู้บ่มักก็มีเนาะครับนะผู้บ่เชื่อก็มีบ่เป็นหยังครับผมแต่ว่าสำหรับผู้ที่เชื่อหรือเขามารับชมใหม่ถ้าเห็นว่าคลิปนี้น่าสนใจมีประโยชน์ลองลุ้นกันเบิ่ง ก็อย่าลืมครับผมกดเป็นกำลังแรงใจให้กันโดยการกดติดตามไว้ กดติดตามกดรูปกระดิ่ง แล้วก็กดรับแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ครับผมเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่จากทางช่องเฮาเนาะครับเนาะสำหรับสมาชิกผู้ที่เข้ามารับชมใหม่ก็ ลองกดติดตามกันไว้เบิ่งครับผม ไม่ว่าจะเป็นแนวทางหวยไทยหวยลาว คือมื้อแลงก็มีลุ้นกับ หวยลาวเนาะครับเนาะสองทุ่มครึ่งตรวจได้ครับผมว่าเพิ่นจะออกตัวใดอ่ะว่ากันไปครับผม สำหรับคลิปนี้คงจะ มีแค่นี้ครับผม พบกันพอกันไหมคลิปหน้าเป็นไปได้อยากให้ถูกให้มันนะครับอ่ะโชคมัน โชคดีโชคมันน้ำกันทุกคนครับผมขอบพระคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชม ต้องลากันไปแต่เพียงแค่นี้ครับผมพบพอกันไหมคลิปหน้า คือ ไก่หัวออกหรือว่าหลังหัวออกมาพูดคุยกันอีกทีหนึ่งครับผมอ่ะมีปัญหาอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับผมพูดคุยมายินดีอ่านตอบทุกคำถามครับผมขอบพระคุณหลายๆ โชคดีนกมาน้ำกันทุกคนครับผมสวัสดีครับ